โคตรเดือดครับเดือดจัดประหลัดบอกครับช่วงนี้กิจกรรมปักธงมานะครับรู้สึกว่าเกมแม่งโคตรเดือดครับวันนี้ลุงก็เลยเจอแบบเดือดๆอีกเหมือนกันครับสี่หนึ่งรำดวนนะครับ จัดไปนะครับดาวไปแล้วสองครับโอ้โหเต็มเต็มเกิบครับ ลำดวนของแท้ หรือเปล่าไม่รู้ครับแต่กล้ามทองต้องหนีครับปัจจุบัน เอาให้สุดครับไม่ปล่อยโอกาสครับสี่หนึ่งแบบนี้ ขอขอซ้ำก่อนครับก่อนที่จะไปตามล่าเจ้ากล้ามทองนะครับ
Double kill. Triple kill.
ไปได้เวลาล่ากล้ามทองครับ สี่หนึ่งจังหวะนี้ต้องหนีนะครับถ้าไม่หนีลบ เต็มเต็มเกิบเลยครับบอกคำเดียวเจอแล้วครับเจอต่อแล้วครับเจอต่อแล้วครับ เอฟ ซี คนไหนคิดว่ายังไงครับช่วงนี้สี่เอ่อช่วงนี้ปักธงกิจกรรมปักธงเข้าเลยรู้สึกว่าเกมมันตึงขึ้นกว่าเดิมไหม ลองคอมเมนต์บอกลุงหนวดเลยครับสี่หนึ่งลำดวนตึงๆนะครับ
Quadra kill.
ไปครับจัดเต็มๆเลยไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
คุณพ่อเราไม่
นี่ น้องหมอก อืมลูกชิ้นก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ลุงอยู่กับลุงอยู่กับลุงตัวหนึ่ง เอ็มโฟลุง
เออ เออ เลย แต่ยังไม่หมด จะกินต่อ จะเล่นก่อนดีกว่า
มีตัวยิงผมอยู่ไหนก็ไม่รู้
มันอยู่ตรงนี้ลุงอยู่แถวๆนี้
ไปตรงนั้น
มันน่าจะอยู่บนหลัง
ลุงดูข้างบนน่ะลุง
เดี๋ยวผมขึ้นไปเอา ทำก่อน
มาแล้วมันวิ่งลุง
อืม
ขอหาปืนชาร์จก่อนลุง
คุณช้ากับเราเต็ม
มีปืนชาร์จเลย เนี่ย
ขึ้นสองคนเลย
Double kill.
ลุงเดี๋ยวผมชูเพื่อนเอง ขอบคุณครับผมขอบคุณ
อืม อืม
ลุงผมเจอแล้ว โอ้โหอย่างเยอะ ตัวหนึ่งเข้าบ้านไปแล้วลุง โอ้โหตรงหิน
หมดที่หมดที่
ลุงระวัง โอ้ย
หมดที่หมดที่หมดที่เฉย ต้องต้องผมยิงตายหมดครับ
มาช่วยหน่อยเพื่อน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  ลุงระวังด้วย
Triple kill.
เพื่อนมีตัว
รอดเฉย
ยังไงลุงมัน หัวแตกลุงหัวแตกหนึ่ง
หมดแล้วลุงหมดแล้วลุงหมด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 
หัวแตกหัวแตกในบ้านหัวแตก
หมดแล้วลุงหมดแล้ว
ลุงลุงลุงไปซ้ำไปซ้ำ ไอ้ตายตายลุง โอ้ยโอ้ยมันเพื่อนมันมีมันมีเยอะเยอะ
ตั้งล้นตลิ่ง ตามพื้นที่ลำ
เพื่อนถอยถอยถอย
ก็ไล่ตั้งแต่
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงลาไปเลย
เยอะเยอะ
โอ้
โอ้ยลุงเจ็บไอ้นั่น
โอ้โห โอ้ลุง
Quadra kill.
โอ้โดนโดน เจ็บหนักไอ้นั่นเจ็บ เจ็บไอ้นั่นเจ็บ ลุงช่วยขึ้นหน่อยลุง
ใจเย็น
ลุงผมขอ add เพื่อนลุงเอาไว้ได้ไหม
แอดกับเราไว้ก่อนก็
โอเคนายเบอร์ไหนอ่ะ
เราเบอร์สอง โอ้ย เกินอุ้ยได้สองพวงนี่หนูได้สองพวง ได้โชว์ปิ้งได้สองพวง โอเคโอเคโอเค
เบอร์สามเบอร์สามโดนลุง
ผมได้มาจากกล่อง
โดนหลอย
เอาเหรียญผมหมดแล้วอ่ะ มีอยู่สองร้อย ผมไปไปซื้อซองกวางเมื่อกี้ไง มีสองร้อยอ่ะ
เอ็กเอ็กมามีเหรียญ
เอา
เฮ้ย
พันสี่
ไปชุบลูกม่วงได้ชุบลูกม่วง
ผมผมมีผมมีพี่ ลุงผมมีลุง ลุง มีมีมี
ไปชุบเลยไปชุบเลย ตอนแรกว่าจะรวมเหรียญกันไปซื้อ โอ้เผ็ดมากเลยอ่ะ ใส่กะปิอร่อยมาก
ผมจะรอดไหมเนี่ยลุง
ครับ รอสี่รอสี่มันมีชุบไปด้านหลัง
ขอหกร้อยนะ
มีตัวข้างหน้า ผมโอเคโอเคลุงด้านหลังผมมีอ่ะ
สองตัว
ได้ผมขับรถตาม สวยเพื่อนสวย
ตอนนี้ผมเกือบตุยแล้วลุง
เริ่ม
ลุงผมจะตุยแล้วลุง
มันมีค่า ใจที่มีอยู่กับพลัง
เอาขอโทษลุงขอโทษขอโทษ ขอบขอบใจขอบใจมาก ไปอุ้ยตัวหลังตัวหลังตัวหลังมีตัวร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเรียกว่าอะไรวะ เออเฮ้ยกับเพื่อนมีกับเพื่อนมีในบ้าน เดี๋ยวเราขอตั้งกองไฟก่อน ยาเราหมดแล้ว เราขอเก็บศพมันได้ไหมเราไม่มียา
ขอบคุณนะ
ได้ลุงลุงลุงชุบได้ครับลุง ผมดาววงเอาวง
อยู่ไหนอยู่ไหนโอเค
ลุงผมขอยาหน่อยได้ไหมลุงผมขอยาหน่อย
ขอบคุณนะ
ยามีอยู่กล่องสุดท้ายละ งั้น จอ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 เลยจอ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 โดนจอโดนจอโดน โอเค เฮ้ยไปช่วยลุงหนวดหน่อยนะ หนวดไม่ถึง ใช่ใช่ผมยึดวงแล้วผมยึดวงแล้ว อยากเล่นซองควงเดี๋ยวผมหาซองควง ไอเจอซองควงบอกผมด้วยนะ โอ้โหตรงนี้เต็มเลยลุง ไอ้เหี้ยตีหนึ่งลุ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 งตีหนึ่งตีหนึ่งเห็นไหมอ่ะตรงทิศเอ็นน่ะ โอ้ซองสามลุงเอาไหมลุง ซองสามแรกซองยาว ขอละหน่อย เออเต็มเลยอ่ะบอกเลยใครยิงตายอ่ะ ใจเย็นๆไว้ก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นแทน ยอก มีตัวลงใหม่มีตัวลงใหม่ ลุงเห็นไหมลุง บ้านหลังข้างหน้า ดาว ลุงมาลุงลุง
หน้าผมหน้าผม
ลุงซองยาวลุง เดี๋ยวผมเข้าไปแล้วกัน โอเค ด้านบนนี้มีตัว
ช่วงนั้นมันพูดลงไปเรื่อง นั่น
โอ้โห อารุมเจาะเลย แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งอุ้ยด้านล่างเต็มเลยลุงด้านล่างวงอ่ะ อะไรนะลุง ไม่มีอ่ะลุงบนหลังคานู่นมี เออผมจะตายลุงลุง รอช่วยผมด้วย ลุงลุงช่วยก่อน ไอ้บอลหน่อยลุงสองชั้น ชุบลุง โอ้ยวงแรงเกินวงแรงเกิน วงแรงเกิน เอ้ามันยิงได้ไงอ่ะลุง ใช่ เหรอ
S S V S V D Y S V D Y
เข้าวงเข้าวงเข้าวงผมเข้าไม่ทันเลยมันติดอะไรอยู่ ยังมาเจ็บคิวอย่างน้อยคืนนี้ โอ้โห ลุงนอนชิวๆพันยาเลยลุง ลุงเป็นลุงท็อปให้ดูหน่อย ลุงหนวดจะกลายเป็นลุงท็อปแล้วนะบายรุ่น เอ้าลุงเลือกลุง สวยลุง เฮ้ยมันมาแล้วลุง
Rampage.
โอ้ เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เหมือนกด skill แล้วได้เลือดด้วยนะ
Killing spree.
ได้เลือดได้ยังไงอะพันยาใหญ่ไหมลุง พันยาใหญ่จะดีกว่า อุ้ยมันคนละตี้ลุง จำได้จำได้ มันคนละตี้มันคนละตี้ลุง
Killing spree.
สวย เอ๊ะจะสิบคิวแล้วว่ะ ลุงต้องจัดการผู้สาวคนนี้ให้ได้
Killing spree.
สว ย